PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากครับ คือถ้าก่อนหน้านี้เนี่ย การตัดต่อ DNA มันอาจจะเหมือนเราเป็นแค่ช่างไม้ที่ปรับแต่งของที่มีอยู่
ค่ะ เหมือนซ่อมแซมดัดแปลงนิดหน่อย
ใช่ครับ แต่ตอนนี้เหมือนเรากำลังจะก้าวไปอีกขั้น คือเป็นเหมือนสถาปนิกชีวภาพเลย ด้วยศาสตร์ใหม่ที่เรียกว่าชีววิทยาสังเคราะห์ หรือ Synthetic Biology
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลยจากแค่แก้ของเดิม ไปสู่การออกแบบและสร้างระบบชีวภาพใหม่ทั้งหมดจากพื้นฐานเลยค่ะ
โหฟังดูยิ่งใหญ่มากครับ
จุดที่เปลี่ยนเกมจริง ๆ คือการนำเอาหลักการทางวิศวกรรมเข้ามาปรับใช้ค่ะ
หลักการทางวิศวกรรม
ค่ะทำให้เราไม่ได้แค่แบบลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ แต่เราสามารถออกแบบแล้วก็คาดการณ์พฤติกรรมของสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาในระดับ DNA ได้อย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นหลักการแรกที่สำคัญมาก ๆ ที่มักจะได้ยินบ่อยๆ ก็คือเรื่อง standardization หรือการสร้างมาตรฐาน อันนี้คือที่มาของแนวคิด BioBricks หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ แนวคิด BioBricks ของ Tom Nice เนี่ย เป็นอะไรที่แบบคลิกวงการพอสมควร
มันเหมือนตัวต่อเลโก้ที่เคยได้ยินมาเลยใช่ไหมครับ คือมีชิ้นส่วน DNA ที่ทำหน้าที่เฉพาะเฉพาะ เช่น ตัวเปิด ตัวปิด ตัวสร้างโปรตีน ตัวหยุดอะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ แล้วที่สำคัญคือทุกชิ้นเนี่ยจะมีข้อต่อ หรือที่เรียกว่า prefix กับ suffix ที่เหมือนกันหมด
อ๋อ ทำให้เอามาประกอบกันง่ายๆ เหมือนคลิกต่อกันได้เลย
ใช่ค่ะ ประโยชน์หลักๆ เลยนะคะ 1. คือเรื่อง predictability หรือการคาดการณ์พฤติกรรม คือพอเรามีชิ้นส่วนมาตรฐาน การต่อวงจรเข้าด้วยกันมันก็จะพอเดาได้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงแม่นยำขึ้น
อืมอืมอืม
2. คือ reusability การใช้ซ้ำ สมมุติมีคนสร้างสวิตช์ไวแสงที่ทำงานได้ดีแล้ว เราก็หยิบ BioBrick ชิ้นนั้นมาใช้ในโปรเจกต์เราได้เลย ไม่ต้องเริ่มสร้างใหม่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ประหยัดเวลาไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ ลดเวลาออกแบบส่วนเชื่อมต่อ DNA ไปได้มาก ทำให้เราไปโฟกัสกับการออกแบบฟังก์ชัน หรือหน้าที่ของระบบที่เราอยากสร้างได้เต็มที่มากขึ้นค่ะ
พอเรามีชิ้นส่วนมาตรฐานแบบ BioBricks แล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือการพิสูจน์ว่า มันเอามาสร้างอะไรที่ซับซ้อนขึ้นได้จริงใช่ไหมครับ เหมือนช่วงบุกเบิกที่เขาสร้างวงจรพันธุกรรมแรก ๆ ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ต้องโชว์ให้เห็นว่ามันทำได้จริง วงจรที่ดังมากๆ ในช่วงปี 2000 ก็มี 2 ตัวหลักๆ เลยค่ะ
ตัวไหนบ้างครับ
ตัวแรกคือ genetic toggle switch ค่ะ อันนี้เปรียบเหมือนสวิตช์ไฟเลย คือสร้างกลไกเปิดปิดในเซลล์ที่มันจำสถานะตัวเองได้
จำสถานะได้ หมายความว่าไงครับ
คือใช้โปรตีน 2 ตัว ให้มันคอยยับยั้งการทำงานของกันและกัน พอกระตุ้นให้ตัวหนึ่งทำงาน มันก็จะไปกดอีกตัวหนึ่ง แล้วสถานะเปิดหรือปิดนั้นก็จะคงอยู่ เหมือนเรากดสวิตช์ไฟแล้วมันก็ค้างอยู่อย่างนั้นค่ะ สร้างหน่วยความจำในเซลล์ได้นั่นเอง
โห ล้ำมากครับ และอีกตัวล่ะครับ
อีกตัวก็ตามมาติดๆเลยค่ะ คือ repressilator ตัวนี้จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือเป็นการสร้างนาฬิกาชีวภาพหรือ oscillator เทียมขึ้นมาในเซลล์
นาฬิกาชีวภาพ
ค่ะ ใช้วิธีให้โปรตีน 3 ตัวมายับยั้งกันเป็นวงจร ผลก็คือเซลล์จะแสดงพฤติกรรมออกมาเป็นรอบๆซ้ำๆ เช่นทำให้เซลล์เรืองแสงแล้วก็ดับสลับกันไปเป็นจังหวะ เหมือนเซลล์มันกระพริบได้เองเลยค่ะ
ว้าว นึกภาพตามแล้วมันสุดยอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สองวงจรนี้มันเหมือนเป็นโปรแกรม Hello World ของวงการนี้เลย คือเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า เฮ้ย เราสามารถโปรแกรมเซลล์ให้ทำงานที่ซับซ้อนมีพฤติกรรมบางอย่างได้แล้วนะ ไม่ใช่แค่สั่งให้มันผลิตสารเคมีอย่างเดียว
การสร้างวงจรซับซ้อนแบบนี้ มันคงต้องมีวิธีจัดการความยุ่งเหยิงของมันแน่ ๆ เลย ซึ่งก็น่าจะนำมาสู่หลักการต่อมาคือ abstraction หรือการมองเป็นนามธรรมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หลักการ abstraction นี่สำคัญมาก มันคือการซ่อนความซับซ้อน เหมือนเวลาเราเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ เราใช้คำสั่ง printing เพื่อสั่งพิมพ์ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่าฮาร์ดแวร์ข้างในมันทำงานยังไงบ้าง
อ๋อครับครับ
ในชีววิทยาสังเคราะห์ก็คล้ายกันค่ะ เรามองเป็นลำดับชั้นจากชิ้นส่วนพื้นฐาน parts เล็กๆ เอามาประกอบกันเป็นอุปกรณ์ devices ที่ทำงานเฉพาะอย่างเช่น switch หรือ sensor แล้วค่อยเอา devices เหล่านี้มาต่อกันเป็นระบบ systems ที่ใหญ่ขึ้นและทำงานซับซ้อนขึ้น
เข้าใจแล้วครับ คือเราโฟกัสที่หน้าที่ในระดับบนๆ โดยไม่ต้องกังวลรายละเอียดปลีกย่อยข้างล่างตลอดเวลา
ใช่ค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างที่มักจะมาคู่กันคือ decoupling หรือการแยกส่วนกระบวนการ
แยกส่วน แยกอะไรออกจากอะไรครับ
แยกขั้นตอนออกแบบดีไซน์ซึ่งส่วนใหญ่ทำบนคอมพิวเตอร์ ออกจากขั้นตอนสร้าง build หรือการสังเคราะห์ DNA จริง ๆ ในห้องแลบค่ะ
อ๋อ การแยกส่วนนี่มันเปลี่ยนวิธีทำงานไปเลยไหมครับ จากเดิมที่นักวิจัยอาจจะต้องทำเองหมดทุกอย่าง
เปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ มันทำให้เกิดวงจรที่เรียกว่า Design Build Test Learn ที่หมุนเร็วมาก
Design Build Test Learn
ๆ ค่ะ คือเราออกแบบบนคอมเสร็จแล้วก็ส่งแบบเนี้ยไปให้บริษัทที่เขารับจ้างสังเคราะห์ DNA สร้างให้เลย พอได้ DNA กลับมาเราก็เอามาทดสอบในเซลล์ดูว่าทำงานได้ตามที่ออกแบบไหม แล้วก็เรียนรู้ผลเพื่อนำไปปรับปรุงการออกแบบในรอบต่อไป
โห เหมือนสถาปนิกส่งแบบให้ผู้รับเหมาเลย ไม่ต้องไปผสมปูนก่ออิฐแล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันช่วยเร่งความเร็วในการพัฒนาและสร้างนวัตกรรมในวงการนี้ได้มหาศาลเลยค่ะ
พูดถึงเรื่องการเร่งพัฒนา การสร้างนวัตกรรม แล้วก็การสร้างคนรุ่นใหม่เนี่ย ก็ต้องนึกถึงการแข่งขันอันหนึ่งที่ดังมากๆ คือ iGEM Competition ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ iGEM หรือ International Genetically Engineered Machine Competition นี่ถือเป็นหัวใจสำคัญของ Community ชีววิทยาสังเคราะห์เลยก็ว่าได้
มันเป็นการแข่งขันที่ให้นักศึกษามารวมทีมกัน แล้วก็ใช้หลักการชีววิทยาสังเคราะห์พวกนี้แก้ปัญหาต่าง
ถูกต้องค่ะ แต่ iGEM มันเป็นมากกว่าแค่การแข่งการสร้างโปรเจกต์เจ๋งๆ นะคะ อย่างเช่นแบคทีเรียตรวจหามะเร็ง หรือยีสต์ที่ผลิตเชื้อเพลิงได้อะไรแบบนี้
อืม มีอะไรมากกว่านั้นครับ
อย่างแรกเลยคือ iGEM สร้างวัฒนธรรม Open Source ที่แข็งแกร่งมาก ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Registry of Standard Biological Parts ค่ะ
Registry
ค่ะ มันคือคลังกลางที่รวบรวม BioBricks ที่ทีมต่างๆ สร้างขึ้น แล้วทุกคนสามารถเข้าไปดูข้อมูล และขอเอาชิ้นส่วนเหล่านี้มาใช้ต่อยอดในงานของตัวเองได้ เป็นการแชร์ทรัพยากรและความรู้กันค่ะ
อ๋อ ดีจังเลยครับ ทำให้ต้องเริ่มจากศูนย์กันหมด
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ขับเคลื่อนนวัตกรรมได้เร็วมาก มีโปรเจกต์สร้างสรรค์เกิดขึ้นเยอะแยะเลยจาก iGEM และหลายโปรเจกต์ก็ถูกนำไปต่อยอดเป็นสตาร์ทอัพจริง ๆ ด้วย
น่าสนใจครับ
และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือ iGEM บังคับให้ทุกทีมต้องคำนึงถึง human practices ด้วยค่ะ
Human practices
คือการพิจารณาถึงผลกระทบของโปรเจกต์ที่มีต่อสังคม ทั้งในแง่จริยธรรม ความปลอดภัย และการนำไปใช้จริง ต้องมีการพูดคุยกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่การทำแลบเก่ง ๆ อย่างเดียว
โอ้โห อันนี้ดีมากเลยครับ คือฝึกให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่รอบด้านจริง ๆ คิดถึงผลกระทบต่อคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ เป็นการสร้างนักชีววิทยาสังเคราะห์รุ่นใหม่ที่ครบเครื่องจริง ๆ ตั้งแต่ออกแบบ ทดลอง ไปจนถึงการสื่อสารและคำนึงถึงสังคม
ฟังดูแล้วภาพรวมของวันนี้คือ การที่เรานำหลักการทางวิศวกรรมเข้ามาใช้ ทั้งเรื่องการสร้างมาตรฐานหรือ standardization
ค่ะ
การมองเป็นนามธรรมหรือ abstraction
ค่ะ
การซ่อนความซับซ้อน
และการแยกส่วนงานหรือ decoupling
ใช่ค่ะ Design Build Test Learn
ทั้งหมดนี้มันได้เปลี่ยนโฉมหน้าของชีววิทยาไปเลยนะครับทำให้เราสามารถออกแบบ แล้วก็สร้างระบบชีวภาพที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น โดยมีเวทีอย่าง iGEM เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญมากๆ ทั้งในแง่นวัตกรรม แล้วก็การสร้างคนรุ่นใหม่ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากยุคของการค้นพบสิ่งที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ มาสู่ยุคของการออกแบบและสร้างสิ่งใหม่ๆ ในสิ่งมีชีวิตได้จริง
ค่ะผม ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อไปนะคะว่า ในเมื่อตอนนี้เราเริ่มมีเครื่องมือ มีหลักการในการออกแบบ กลไกพื้นฐานของชีวิตได้ละเอียดและเป็นระบบมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้แล้วเนี่ย
ๆ ครับ
ลองจินตนาการดูว่าในอนาคตอันใกล้นี้ อีกสัก 5 ปี 10 ปี ความสามารถนี้มันอาจจะนำไปสู่การประยุกต์ใช้ในด้านไหนได้อีกบ้าง ที่มันอาจจะนอกเหนือไปจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ หรือที่เราอาจจะยังนึกภาพไม่ออกเลยในตอนนี้ด้วยได้นะคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยครับสำหรับศักยภาพของชีววิทยาสังเคราะห์ในอนาคต